ลอยไหมครับ พี่ ขี้ รอยอย่างนี้น่าจะ หนูตัวใหญ่อยู่นะครับนี่ อยู่พุกประมาณนี้พุก มันก็เป็นรอยกัดเก่าๆครับแต่ว่าโอ้โหใช้ได้เลย เดี๋ยวเหลือตรงนั้นอีกครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะ ตรงนั้น มันมีอีกรอยนะครับ นี่ เมื่อกี้ผมดักมาแล้วครับสองสามหลังแต่ว่ายังไม่ได้ถ่ายครับแต่ว่ารอยก็ประมาณนี้แหละครับ ไปครับเดี๋ยวผมวางกลับ หันหน้าปักกลับวางออกประมาณนี้ครับ เสร็จไปแล้วครับหลังนี้ นี่ เหยื่อขี้ใต้ครับวันนี้ใช้เหยื่อขี้ใต้ดักนะครับ ก็ที่ว่าผมโพสต์ไปว่าเป็นรอยทางเตียนเริ่มไม่ใช่ตรงนี้นะครับ อันนี้ผมลองแวะมาดูเอ่อ ข้างถนนนะครับหนึ่งรถจอดอยู่ตรงนู้นครับ เห็นไหมครับนะรถผมจอดอยู่ตรงนู้นแล้วก็เดินเลาะลงมาเนี่ยครับตามคลองมา มาแล้วดูก็มาเจอนี่ นี่ครับ รอยแบบนี้จะพลาดหรือไม่ก็ต้องมาชมกันพรุ่งนี้นะครับ นี่นะครับ ไปครับเดี๋ยวเราไปใส่ต่อครับ ท่านผู้ชมครับ นี่อันนี้ ของแท้ครับ ยังไม่อยู่เลยครับนี่ นี่แหละ เดี๋ยวเจอขี้ป้ายแล้วขี้ใต้ขี้ใต้เราปราบนะครับนุ่น เป็นทางวิ่งออกมาครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมใส่ตรงนี้แหละ เพราะว่าเป็นรอยกัดอยู่ตรงนี้ครับ ไปใส่กันครับผม นี่นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดู ดักเสร็จละ เมื่อยคราวนี้แหละครับ รอยยังเด็ดครับนี่ หนูบ้านผมมันเริ่มรวมเกาะแล้วนะครับมันไม่มีเอ่อ ป่าอ้อยอะไรนะครับ นี่นี่นี่เดี๋ยวนี่เหมาะครับนี่ นี่แหละรอยกัด ไปครับไปใส่หลังต่อไปครับ เดี๋ยวผมจะพาไปครับ นี่ครับอุปกรณ์ผมอ่ะ อ่าวันนี้ก็มีบ่วงมาด้วยนะครับไม่จุไม่รู้ว่ากี่หลังนะครับเดี๋ยวผมขอนับหนึ่งสองหนึ่งสองสามสี่ห้า ประมาณหกหลังครับผมเอามากับดักก็ประมาณเก้าหลังครับ ก็นะครับนี่กับขาตั้งกล้องแล้วก็ มีดครับ ไปครับเดี๋ยวเราจะใส่เอ่อรวมกันนี่แหละครับ หมายนี้ แต่ว่าหมายที่ผมโพสต์ว่าเป็นรอยกัด รอยอะไรนะครับไม่ไม่ใช่ตรงนี้นะครับ มันเป็นอีกที่หนึ่งครับ ที่ผมไปเอ่อ ไปตัดหญ้าแล้วผมไปเห็นครับ ไปเห็นรอยมันกัดอย่างดีเลยนะครับ ก็ไม่รู้ว่ามันจะติดหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปใส่กันเลยครับ ก็นะครับ ตอนนี้ก็มาถึง หมายที่สองแล้วนะครับ นี่ครับตรงนี้เลย เห็นไหมครับ นี่ครับมันจะเป็น เกาะเกาะนี่นะครับ มันจะเป็นเกาะนะครับ นี่ครับรอยผมตัดหญ้าไปเนี่ย มาตัดแล้วมาเห็นรอยครับ ก็เลยว่า จะมาใส่นะครับ อ่าตรงนี้ก็คือขุยมันนะครับ นี่ ตัดมาแล้วมาเจอรอยมัน ขุยมันนี่ เห็นไหมครับ ขุยมันนะครับนี่ อยู่ตรงนี้ เห็นไหมครับ ไปครับเดี๋ยวเราไป เลาะใส่กันนะครับว่า มันจะมีรอยหรือเปล่า แต่แต่ว่ามีอยู่แล้วผม มาเลาะแล้วนะครับ เห็นไหมครับเดี๋ยวผมจะให้ดูรอย นี่ครับ นู่น นะครับเป็นทางวิ่งเลาะไปเนี่ย นี่ มันวิ่งเลาะมาจากข้างบนนู่นนะครับ นี่นะครับทาง เนี่ยครับดูดีๆมันจะเป็นวิ่งเป็นร่องๆอย่างนี้ครับนี่ เห็นไหมครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมจะลองเอาบ่วงเสียบดูนะครับ เห็นไหมครับทางนี่ วิ่งไปครับ เดี๋ยวผมจะใส่บ่วงนะครับนี่ ผมจะใส่บ่วงนะครับเป็นบ่วงซิ่งนะครับนี่ เห็นไหมครับ นี่ครับ เสร็จเรียบร้อย จะใส่บ่วงไปเลยนะครับนี่ โอ้ย ดูนะครับ นี่ครับ เป็นรอยอย่างนี้ นะครับลวดบ่วงผมอะนะครับ ลวดบ่วงผม นี่เลยนะครับนี่ นี่ครับ นี่ครับเป็นก็เป็นรอยหน่อยครับมันวิ่งมาจากข้างบนผมจะให้ดูครับนู่น เป็นทางวิ่งมาครับนี่ มีตรงอื่นที่มันทางเตียนยิ่งกว่านี้ครับนี่ผมก็ใส่ไปละ ไปครับเดี๋ยวเราไปแล้วใส่ต่อครับตามนี้แหละครับเพราะว่า มีรอยอยู่ตรงนี้เป็นเกาะๆนะครับ ไปใส่กันต่อครับผม ตรงนี้ก็มีแต่ ทางทั้งนั้นนะครับ ทางวิ่งเลาะมาจากนี้ ครับเลาะมาครับนี่ เลาะไปครับ แล้วก็นี่ครับเห็นไหมครับทาง ทางมันก็วิ่งตอนที่ยังไม่ได้ตัดหญ้านั่นแหละครับ นี่ เห็นไหมครับรอยทางมัน นะครับ เป็นทางวิ่งเป็นร่องไปนี่ครับ นี่ ทางวิ่งไปครับ วิ่งไปนี่แหละ ไปครับเดี๋ยวผมจะใส่เป็น เอ่อกับดักครับลองกับดักดูก่อนนะครับเนาะ เสร็จแล้วครับนี่ เห็นไหมครับ นี่ครับ เป็นทางนี้ครับ เห็นไหมครับผมจะพาดูเลาะตามครับ นะครับ เป็นทางเอ่อวิ่งเลาะไปครับไปเรื่อยๆนู่นแหละ ผมก็จะพาเลาะดักข้างบนไปนี่ครับ ทั้งหมดแล้วผมก็จะพักคลิปนะครับเนาะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งรอยครับนี่ โอ้โหขี้ก้อนใหญ่อยู่นะครับนี่ ก็เป็นรอยที่มันก็ก็ก็ไม่ค่อยเก่าก็เก่าอยู่แล้วครับนี่ผมจะลองใส่ตรงนี้หนึ่งหลังนะครับ ก็จะเป็นเหยื่อขี้ใต้เหมือนเดิมครับ แต่ว่ารอยตรงนี้จะติดหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาลุ้นกันพรุ่งนี้นะครับไปใส่กันเลยครับ ก็นี่นะครับเนาะ นี่ครับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ นะครับเป็นเป็นอย่างนี้เลย นะครับ ก็ ตรงข้างๆนี่ก็จะเป็นรอยทางนะครับนี่ เห็นไหมครับเป็นรอยทางวิ่ง ตัดไปครับไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราไปใส่ต่อครับ เสร็จแล้วครับผมเสร็จแล้วครับหลังนี้ คิดว่าเป็นรอย ทางวิ่งเนี่ยครับ จะเป็นรอยทางวิ่งแล้วเนี่ย อันนี้ผมใส่เป็น บ่วงนะครับเดี๋ยวจะให้ดูเป็นบ่วงซิ่งครับนี่ นะครับ อ่านี่ครับประมาณนี้แหละครับนี่อืมเป็นทางวิ่งเลาะมา ก็นะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ โอ้ยตอนนี้ก็ร้อนมากๆคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับเดี๋ยวคลิปพรุ่งนี้ มายามเดี๋ยวผมจะถ่ายด้วยนะครับ สวัสดีครับ